สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราพามาทำอาหารนอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวค่ะมาตั้งแคมป์ค่ะ นี่ค่ะกำลังนึ่งข้าวค่ะ ข้าวเราก็สุกแล้วแหละ เดี๋ยวเอาข้าวใส่กระติบก่อนค่ะ ข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนก็ได้ค่ะ เอาข้าวใส่ติ๊บ ไม่นี่สิพามาแกงปลากระป๋องด้วยค่ะ กินอยู่นอกสถานที่ค่ะ แกงปลากระป๋องค่ะใส่วุ้นเส้น ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด ค่ะ แกงใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะมื้อนี้ เลี้ยวๆไปเลยค่ะมื้อนี้ กินข้าวป่าด้วยค่ะมื้อนี้ ใส่หมกพริกค่ะ ใส่น้ำอีกจักหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงนัว ใส่รสดีจักหน่อยค่ะ ช้อน ไม่ต้องปรุงอย่างไรค่ะ เพราะว่าในปลากระป๋องมันแซ่บแล้ว ใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ ขาดบ่ได้ หอมแดงค่ะ ใส่เครื่องก่อนค่ะ ปลากระป๋องมื้อนี้เขาใส่2 ปองนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลากระป๋องลงเลยค่ะ ปองๆไปเลยค่ะมื้อนี้ มาค่ะพี่น้องกินข้าวป่านำกันค่ะมื้อนี้ หาน้ำเดือดก่อนเนาะค่ะ อยากลมแฮงจักหน่อยค่ะ มันก็เลยนานเดือด อันได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะ เข้ามานำเพราะว่ามื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นตัดหญ้าค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่วังน้ำเขียวแล้วค่ะ ขย4คลองปลากั้งค่ะ พามาตั้งแคมป์ค่ะมื้อนี้ ออกแคมป์บรรยากาศดีค่ะลมก็สิโชยๆจังหน่อย มันก็เลยอันแก๊สเพิ่นก็ยังบ่ทันละฮ้อนค่ะ แก๊สก็นานฮ้อนแหน่จักหน่อย บรรยากาศรอบๆค่ะ เหมาะมากค่ะสำหรับกางเต็นท์ บรรยากาศดีค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นลงค่ะใส่เส้นร่อนเด้อค่ะ พอใส่อันถ้าใส่วุ้นเส้นมันสิอืดค่ะ วุ้นเส้นเปียกมันสิอืดต้องใส่เป็นเส้นร่อนค่ะมื้อนี้ เมนูง่ายๆค่ะ อร่อย แซ่บค่ะ ชิมเบิ่งค่ะพี่น้องบัดนี้ เส้นเขาสุกแล้วก็ อยากจางจักหน่อยค่ะ ก็แซ่บแล้วล่ะ ปลากระป๋องมันแซ่บแล้ว กินข้าวอยู่ป่าอยู่ดงค่ะ ให้เบิ่งเลยค่ะ ค่ะมันแซ่บแล้วก็เอาผักลงเลยค่ะบัดนี้ ใบแมงลักด้วยค่ะ นางเอกของงานผักอีตู่ค่ะ ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยเหมือนเดิมค่ะ เครื่องหอม หอมผักอีตู่ค่ะ เอาผักลงก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ วุ้นเส้นค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ กินข้าวป่าค่ะกินอะไรก็แซ่บค่ะ แกงปลากระป๋องค่ะ ส่วนฮ้อนก็ได้การคือกันนะคะ ผักแตงค่ะ ผักกับ อย่าลืมนะคะ ฝากเพจเหมือนเดิมค่ะ ภัทรา พากินพาเที่ยว Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้เราพามาแคมปิ้งนอกสถานที่ค่ะ มาเที่ยววังน้ำเขียวค่ะวันนี้ ขย.4 คลองปลากั้งค่ะ มาค่ะพี่น้อง หิวข้าวแฮง แซ่บแฮงค่ะ สดร้อนๆ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ แดดออก หอมผักอีตู่ค่ะ ปลากระป๋อง เมนูง่ายๆค่ะ ทำกิน ปลากระป๋อง แซ่บค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ